Easycard บริการเติมเงินราคาถูก เติมแบบอัตโนมัติเองได้ผ่านทางหน้าเว็บตลอด 24 ชั่วโมง ง่ายๆเพียงแค่ใช้บริการผ่านเว็บไซต์ Easycard Game Top Up กดเข้าสู่ระบบ สามารถล็อกอินได้เลยผ่านทาง Facebook เลือกเกมออนไลน์ที่เราต้องการจะเติม ใส่เลข UID เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการจะเติม กดยืนยันการเติมเพื่อชำระเงิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เติมสะดวกบริการดีบริการไวปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ต้อง Easycard ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มากันใน quest โลก1 quest ละกันนะครับผมซึ่งเหมือนเช่นเคยนะครับผมเอา ID หลักไปวิ่งทำมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเอา ID รองมาทำให้ดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เริ่ม quest เลยนะครับ ก็อยู่บริเวณนี้นะครับผมนี่เสา teleport เสานี้นะครับ มันจะมี quest โลกสีฟ้าๆอยู่ตรงนี้นะครับ เงื่อนไขการทำ quest นี้นะครับ ก็คือจะต้องผ่าน quest การเปิดบอสใหม่มาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นคลิปนี้นะครับที่ผมลงไปเนาะ ก็ถ้าใครทำ quest นี้เสร็จแล้วผ่านแล้วนะครับ มันก็จะมี NPC ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องไปทำ quest นี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ teleport มาที่จุดที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับผม แล้วก็มาตามนี้นะ นี่กระโดดมาทางนี้ครับ นี่นะครับ เข้ามาในห้องสมุดเก่าตรงนี้นะครับ ที่เราเคยมาทำ quest ที่แล้วไปนะครับ มันก็จะมีเป็นวิญญาณโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ก็คุยเพื่อเริ่ม quest ได้เลยนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็น quest ต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ NPC เขาจะบอกให้เราไปตามหาหนังสือ 5 เล่มที่หายไปนะครับ ซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยคำใบ้มันก็จะมีนะครับ ให้เรากดคุยกับ NPC อีกรอบนึงนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นคำใบ้ของหนังสือแต่ละเล่มนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผมจะไล่ตั้งแต่เล่มบนสุดนะครับ ลงไปล่างสุดนะครับ มันก็จะมีคำใบ้บอกเรานะครับว่าถูกนำตัวไปขังไว้ที่คุกเวหาอยู่ด้านล่างของไดนิชิมิโคชินะครับ ก็ให้เราเปิดแบบมานะครับ นี่ ตรงกลางตรงนี้นะครับผมไดนิชิมิโคชิด้านล่างด้านใต้นะครับ มันบอกว่าด้านใต้เนาะ ก็ teleport มาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งมาตามในคลิปได้เลยนะครับ นี่นะครับผม มาถึงแล้วมันก็จะมีวิญญาณที่เป็นผู้ต้องสงสัยตรงนี้2ดวงนะครับ ก็ให้เราคุยไปนะครับ เมื่อคุยกับวิญญาณทั้งสองตนเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะมีพิกัดต่อไปนะครับ นี่นะครับให้เราเปิดแมปแล้วก็ teleport มาตรงนี้ได้เลยนะครับผม เมื่อมาถึงแล้วนะครับก็ให้กระโดดลงไปที่ทางนี้เลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้มันก็จะมีวิญญาณอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราไปคุยต่อนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเก็บแกนกลางตรงนี้นะครับกดตรวจสอบ หลังจากนั้นก็มันจะมีพิกัดให้เราไปต่อนะครับก็วิ่งไปตามพิกัดนะครับ มันก็จะให้เรานำเอาแกนกลางที่เราเก็บมาเนี่ยมากดเปิดใช้งานเจ้าตัวรูนการ์ดตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาตรงจุดที่เจ้ารูนการ์ดมันนั่งเมื่อสักครู่นะครับก็กดตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ แล้วก็กลับไปคุยกับ NPC นะครับผม ก็จะเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ Primogem ด้วยนะครับผมสำหรับหนังสือเล่มแรกนะครับผมนี่นะครับเราเปิดเข้ามาดูนะครับผมรวบรวมหนังสือ5เล่มที่หายไปก็จะได้แล้ว1/5นะครับ ทีนี้เราก็กลับไปดูข้อมูลเล่มที่2นะครับ ตรงรายละเอียดคำใบ้ที่2นะครับมันก็จะบอกเราประมาณว่าเขาคงอยากสร้างเขาวงกตเล่นเท่านั้นแหละมั้งอะไรอย่างนี้นะครับผมพูดเกี่ยวกับลูกคนรวยสร้างป้อมปราการเขาวงกตอะไรสักอย่างนะครับก็ให้เราเปิดแมปขึ้นมานะครับซึ่งผมไปวิ่งหามาเนี่ยเป็นเขาวงกตนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับตรงลานสี่เหลี่ยมที่เราเห็นตรงนี้นะครับผม ก็มาตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงแล้วก็กระโดดออกมาด้านล่างนะครับผม เมื่อเรามองลงไปเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นเขาวงกตที่เป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับซึ่งมันจะให้เราวิ่งเข้าไปแล้วก็เปิดใช้งานเสาสีทองๆเนี่ยทั้ง4จุดนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับนี่1 2นะครับ3 4ซึ่งเจ้าเขาวงกตนี้เนี่ยมันเข้าจากด้านบนไม่ได้นะครับ นี่มันจะเป็น บาเรียใสๆป้องกันไว้แบบนี้อยู่นะครับเราจะลงไปไม่ได้ เราจะต้องวิ่งเข้าด้านข้างแบบนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็วิ่งไปไล่เปิดใช้งานเสาทุกเสาให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องแก้ puzzle เจ้าตรงเขาวงกตตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นทางทะลุเดินไปสู่ทุกเสาได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ปรับเวลาก่อนเลยนะครับ ก็คือกดใช้งานตรงนี้เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นกลางวันก่อนนะครับ ซึ่งการจะหมุนเจ้าเขาวงกตตรงนี้เนี่ย ก็ให้โจมตีตรงนี้นะครับ หมุน1ที แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เสาด้านข้างตรงนี้นะครับผมโจมตีอีก1ทีนะครับ แล้วก็กลับมาปรับเป็นกลางคืนเหมือนเดิมนะครับผม นี่แบบนี้นะครับผม ก็คือเราจะวิ่งเข้าทางด้านนี้นะครับ ก็คือมาเปิดเสาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทางทะลุมาเปิดเสานี้ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเส้นทางที่ทำให้ทะลุไปหาทุกเสาได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็กระโดดลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไล่โจมตีเสาพวกนี้นะครับผมเพื่อทำการไขปริศนาตรงเขาวงกตตรงนี้นะครับ
雨描きがたし。形は精神と共にあれ。この件はわかるかい？
นี่นะครับ เมื่อครบทั้ง4เสาแล้วเนี่ย ประตูมันก็จะเปิดออกนะครับ เราก็เดินกลับมาแล้วก็กระโดดลงไปตรงประตูนี้เลยนะครับ
実に。
เมื่อเก็บกล่องเสร็จนะครับผม เราก็จะเจอ NPC อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เข้าไปคุยได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้กุญแจมา1ดอกนะครับ แล้วก็จะได้พิกัดต่อไปนะครับ ก็ทำการ teleport มาใกล้ๆกับพิกัดที่เขาให้มาเลยนะครับผมเมื่อมาถึงแล้วนะครับ มันก็จะเป็นนี่นะครับผมประตูลูกกรงเหมือนเดิมนะครับ ก็เอากุญแจที่เราได้มานะครับ มาทำการไขกลไกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับผม เมื่อลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอเป็น puzzle ตรงนี้นะครับผมลานกว้างๆเลย แล้วก็มีกล่องที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้เรามาคุยกับแผ่นกระดาษแผ่นป้ายที่อยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งในแผ่นป้ายกระดาษโน้ตตรงนี้เนี่ยมันมีคำใบ้ให้เราไว้ว่ามันต้องสมดุลกันนะครับในราตรีนิรันดร์ต้องทำให้ทั้งสองข้างสมมาตรกัน แล้วทางเดินข้างหน้าจะปรากฏขึ้นตรงหน้าเอง ก็คือมันเป็นคำใบ้ให้เราทำให้มันสมมาตรกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูด้านหลังนะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะ ช่องระหว่างเสานะครับ ผมทั้งหมด3ช่องแล้วก็3แถวนะครับ ผม3ช่องแล้วก็3แถวเนาะ มันให้เราแก้ไขปริศนาตรงนี้ให้มันสมมาตรกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ ตัดไปตรงเพชรแล้วกันนะครับ ก็คือเป็น3ช่องเสาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสาแล้วกันนะครับผม ทีนี้เราก็สลับมาดูด้านในนะครับ ว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง ตรงนี้นะครับ ผมให้เราสังเกต ตรงเป็นประตูสีฟ้านะครับ ด้านในสุดนะครับ ผมในสุดมุมนู้นนะครับ ผมเป็นประตูสีฟ้า เราก็แทนค่าไปนะครับ ผมเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ แถวนี้นะครับ ผมสีฟ้าแถวแรก นี่ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เมื่อเราแทนค่าประตูสีฟ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็แตะตรงนี้1ทีนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นกลางวันนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนมาเป็นกลางวันแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแผ่นหินนะครับผมตามช่องต่างๆ ตรงนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ สรุปแล้วก็คือมันจะมีอยู่3แผ่นนะครับ รวมกับแผ่นสีฟ้าที่เรามาร์กไว้ตรงนี้เนี่ยอีก2แผ่นนะครับ การจะทำให้มันสมมาตรกันก็คือ ให้เราเลื่อนแผ่นหินนะครับ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้สมมาตรกันก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามี2ช่องเท่ากันแบบนี้นะครับ สีฟ้า1สีฟ้า 1แผ่นหินที่เราเลื่อนอีกอย่างละ1 นะครับ
衣へと音の葉綴る筆先は
แล้วก็ตรงกลาง มีแผ่นตรงกลางอยู่แผ่นเดียวแบบนี้นะครับวิธีเลื่อนนะครับก็ให้เราเอาแผ่นประตูแผ่นเหล็กเนี่ยขึ้นไปก่อนนะครับ
止まらぬ歌え思う。
นี่ เลื่อนขึ้นไปนะครับ
形は精神と共にあれ。
หลังจากนั้นก็ เลื่อนตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เราจะเอาแผ่นตรงนี้นะครับผม ให้มันมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็มาตีตรงนี้นะครับผม2ที นี่1ตีอีกทีนึงครับ นี่พอมันมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ คือเราจะเอามันอยู่ตรงนี้มันมาประจำตำแหน่งแล้ว ให้เราล็อกด้วยการเอาแผ่นเหล็กนี้ขึ้นครับ ทีเนี้ยเมื่อเราไปตีแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ไหลกลับมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีแผ่นเหล็กมาปิดไม่ให้มันไหลมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามาตีฝั่งนี้นะครับ ให้มัน ไหลกลับมาทางฝั่งนี้นะครับ แบบนี้เนาะ แผ่นตรงกลางนะครับแผ่นตรงกลางเราต้องการจะให้มันอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราตีกลับไปก็ได้เนาะ ตีอีกทีนึงนะครับเพื่อเราจะเอาแผ่นนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตามในรูปตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้แผ่นนี้ประจำตำแหน่งแล้วเนี่ยเราก็กดล็อกครับ นี่ เมื่อเราปิด ไม่ให้แผ่นนี้มันไหลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตำแหน่งที่เรา mark ไว้แล้ว2แผ่นนะครับก็คือแผ่นหินด้านบนซ้ายกับด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ ก็คือแผ่นนู้นนะครับกับแผ่นนี้ แล้วเราก็เอาลูกกรงมาล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2แผ่นนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราไปตีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
形は精神と共にあれ。
เพื่อให้แผ่นตรงกลางเนี่ย มันมาประจำตำแหน่งของมันก็คืออยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับที่เรา mark ไว้เนาะ ทำแผ่นหินให้มันสมมาตรกันนั่นเองนะครับอย่างที่คำใบ้มันบอกนะครับ นี่ เมื่อมันได้แล้วนะครับผมตามตำแหน่งที่เราวางไว้ก็คือเอาแผ่นเหลืองให้มันเฉียงๆแบบนี้นะครับ นี่ ก็ให้เราปรับกลับมาเป็น เวลากลางคืนนะครับ แล้วก็แผ่นสีฟ้ามันก็จะโผล่ขึ้นมา2จุดแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่สีฟ้าตรงนี้กับตรงนี้นะครับมันก็จะสมมาตรกันแล้วนะครับผมทั้งสองฝั่งเนาะ ก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับ มันก็จะเสร็จ quest ตามคำใบ้นะครับเราก็กดรับกล่องได้เลยนะครับผม
宝探しは義侠心を養う。
หลังจากนั้นนะครับก็กลับไปหา NPC ที่เดิมนะครับผม ตรงเขาวงกตที่เรารับ quest มาเมื่อสักครู่นะครับผม
形は精神と共にあれ。
กลับมาส่ง quest นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็มันจะให้เราเข้ามาตรงประตูด้านล่างตรงนี้นะครับผม ก็จะใช้เหรียญที่ได้จากNPC ตัวนี้นะครับผมมาทำการใส่ประตูตรงนี้ไปนะครับ เมื่อเปิดประตูเสร็จก็จะได้กล่องตรงนี้นะครับ เราก็จะได้หนังสือเล่มที่2แล้วนะครับผมได้ Primogem ด้วยอีก30นะครับ นี่นะครับ quest ตัวนี้ก็จะเป็น2/5แล้วนะครับทีนี้ก็ไปดูคำใบ้หนังสือเล่มที่3นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มที่3เนี่ยมันจะให้คำใบ้เราว่าเป็นผู้คนที่มาจากเกาะนารุคามินะครับแล้วก็มันจะบอกประมาณว่ามีคนนำไปเขียนใหม่เป็นนิยายหรือว่าตำนานอะไรสักอย่างนะครับซึ่งก็ให้เราไปร้านขายหนังสือนิยายนะครับที่เมืองอินาซึมะนะครับผม นี่นะครับก็ teleport มาตรงในเมืองอินาซึมะตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราไปตรงร้านนิยายนะครับ เพราะว่าตามคำใบ้เนี่ย เขาบอกว่ามันโดนนำเอามาเขียนใหม่เป็นตำนานเป็นนิยายนะครับ ก็ให้เรามาดูที่ ร้านขายนิยายนะครับผม แล้วก็ดูตรงที่ร้านขายหนังสือนะครับ เราก็จะเจอหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นชื่อของหนังสือเล่มที่3นะครับ ตามคำใบ้ที่เขาบอกนะครับผม เราสามารถกดซื้อได้เลยนะครับ นี่เมื่อเราซื้อเสร็จเราก็จะได้เลยครับผมเป็นหนังสือเล่มที่3นะครับ หลังจากนั้นก็ teleport กลับไปเพื่อดูข้อมูลสำหรับหนังสือเล่มที่4นะครับผม ซึ่งหนังสือเล่มที่4เนี่ยในคำใบ้มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าผมไปเจอมาโดยการวิ่งสำรวจทั่วไปนี่แหละนะครับผม ก็ให้เรา teleport นะครับมาตรงบริเวณจุดนี้นะครับ ตรงกลางของเกาะตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็มาตามในคลิปนี้เลยได้นะครับผม นี่กระโดดมาทางนี้นะครับ ให้เราร่อนมาทาง ตามในคลิปนี้เลยนะครับ จุดสังเกตก็คือร่อนมาทางตรงนี้นะครับ มันจะมีเสาแดงๆกับ ที่เปลี่ยนกลางวันกลางคืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หันซ้ายมานิดนึงนะครับ เราจะเห็นลูนการ์ดตรงนี้นะครับผม ที่มันนั่งอยู่กับถังแดงๆอยู่นะครับ ก็ให้เราเข้าไปโจมตีได้เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราโจมตีถังแตกเนี่ยกำแพงตรงนี้มันก็จะเป็นรูเข้าไปนะครับ
天道、ここにあり。歌よ錦とな。おやおや。
เนี่ยครับเราก็เข้าตรงรูนี้ไปเลยนะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น puzzle เหมือนเดิมนะครับ ให้เราไขปริศนาเข้ามา ห้องตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือนี่นะครับผมโจมตีเจ้าสามเหลี่ยมฟ้าๆตรงนี้นะครับ ให้ลูกกรงตรงนี้เปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราต้องเลื่อนแผ่นหินนะครับ ให้มันมาแทนตรงลูกกรงตรงนี้นะครับ ซึ่งเราต้องโจมตีอันนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนเป็นกลางวันก่อนนะครับ ก็เดินออกมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่ผมชี้ให้ดูนะครับว่า มันมีเสาแดงกับที่เปลี่ยนกลางวันกลางคืนอยู่นะครับ นี่เห็นไหม ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็กระโดดลงไปแล้วก็ทำการเปิดใช้งานเสาตรงนี้นะครับ ให้มันเปลี่ยนเป็นกลางวันนะครับผม นี่นะครับ หลังจากนั้นกลับไปที่เดิมนะครับ ก็ให้เราโจมตีอันนี้เลยนะครับผม นี่ ให้มันเลื่อนแผ่นหินมาอยู่ตรงแทนที่กับลูกกรงที่เราเอาขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามา เปิดกล่องก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะยังไม่เปิดก็ได้นะครับผม แล้วก็ไปเปลี่ยนกลับไปเป็นกลางคืนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะเปิดเจ้าตัวที่มันเรืองแสงอยู่ตรงนี้นะครับผม กลับออกมาแล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็นกลางคืนนะครับ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับผม นี่เมื่อเรากลับมานะครับผมไอ้ตรงแสงสว่างตะกี้เนี่ยมันจะหายไปแล้วนะครับมันจะเป็นเครื่องหมายดำๆอยู่ตรงนี้แทนนะครับให้เรา ปีนขึ้นมานะครับ มาเกาะอยู่แบบนี้นะครับแล้วกดเปิดใช้งานนะครับผม นี่ แล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีแสงสว่างขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มันจะมีลำดับบอกนะครับผมหลายๆคนเห็นตรงนี้นี่อาจจะอ๋อแล้วนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับคุ้นๆเพราะว่าคลิปที่ผมเคยลงไปเนี่ยมันก็มี puzzle แบบนี้เหมือนกันนะครับก็ให้เรา cap รูปนี้ไว้ก็ได้นะครับผมหรือถ้าใครจำได้ก็จำนะแต่ว่าผมแนะนำให้ cap ดีกว่านะครับผม cap รูปนี้ไว้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ cap รูปไปด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ไปตรงลานที่แก้ puzzle ตรงนี้นะครับผม นั่นก็คือเจ้าลานตรงนี้นะครับนี่ที่เราเคยมาทำ quest นะครับผม ก็ teleport มาได้เลยนะครับ ก็ให้เราเดินไปตรงกลางได้เลยนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ตามลำดับเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าตามลำดับตรงพื้นนะครับเป็นตามลำดับรูปที่เรา cap มานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ด้วยนะครับเริ่มจากอันแรกนะครับผมมันเป็นสัญลักษณ์อันนี้ใช่ไหมครับก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็เดินไปชนนะครับผม นี่นะครับผมก็จะได้ตามลำดับเลยนะครับ เมื่อเราวิ่งชนตามลำดับนะครับผมรูปที่เราไปดูมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็เปิดกล่องได้เลยนะครับเราก็จะได้หนังสือเล่มที่4อยู่ในกล่องนะครับอันต่อไปหนังสือเล่มสุดท้ายนะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับในคำใบ้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม แนะนำให้เพื่อนๆก็ teleport มาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ teleport บนสุดของในเกาะตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตามในคลิปนี้เลยนะครับผม อ้อมมาด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันจะเห็นเป็นเกาะอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็เป็นเสาสูงๆแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เนาะวิ่งอ้อมออกมานะครับหลังจากนั้นก็ร่อนไปที่เกาะนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็มาตามในคลิปได้เลยนะครับผม ไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่ได้เคลียร์จะเคลียร์เก็บกล่องอะไรก็ได้เลยนะครับผมแล้วแต่ว่าผมจะมาทำ quest ให้ดูก่อนนะครับก็ให้เรากระโดดมาตรงเกาะเล็กๆตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวจ้ำอยู่ตรงนี้นะครับก็เดินชนไปเลยนะครับ นี่นะครับจนมาถึงตรงนี้นะครับมันก็จะมีเครื่องหมาย quest ขึ้นนะครับผมก็คือ NPC นั่นเองนะครับ ก็เข้าไปคุยได้เลยครับผม เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้พิกัดต่อไปนะครับก็เดินเข้าไปได้เลยครับผม มาถึงในนี้นะครับมันก็จะมีลานกว้างๆนะครับแล้วก็จะมีเสานะครับผมเสาที่ใช้ธาตุในการโจมตีแล้วก็เปิดกลไกนะครับผมก็ให้เราเปลี่ยนเอาธาตุที่มันโจมตีตามเสาเนี่ยออกมา ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับก็จะมีน้ำแข็งใช่ไหมครับผมแล้วก็น้ำ แล้วก็ไฟฟ้านะครับผมก็จะเอาทีเดียว3เสาเลยแล้วกันนะครับ นี่ ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นน้ำนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะครับ นี่ก็จะมี monster ออกมา3ประตู3 ตัวแบบนี้นะครับผมเราก็กำจัดไปได้เลยนะครับผม
次の仕事は関係者。この仕事は排除する。
เมื่อเราโจมตีทั้งหมดแล้วนะครับก็ให้เราเข้าไปประตูที่ monster มันออกมาเพื่อสำรวจแต่ละประตูนะครับที่จริงเนี่ยที่ผมทำมาตรง ID หลักนะมันมีประตูหนึ่งนะครับผมรู้แล้วว่าประตูไหนที่มันมีของนะครับแต่ว่า ก็ให้เพื่อนๆเปิดทั้ง3ประตูไปก็ได้นะครับผมมันมีของรางวัลอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นประตูนี้ก็มีกล่องเงินอยู่นะครับ อีกประตูหนึ่งตรงข้ามนะครับก็ มันจะมีเป็น หีบแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับนี่ก็มีเงินอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเม็ดนี้ด้วยนะครับก็เก็บไปนะครับ ซึ่งของ quest เนี่ยมันจะอยู่ประตูนี้นะครับผมก็เข้ามากดตรวจสอบได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือเล่มที่5นะครับผมเราก็จะได้ครบทั้งหมด5เล่มแล้วนะครับนี่นะครับเมื่อเราได้หนังสือครบทั้ง5เล่มแล้วเนี่ยมันก็จะบอกเราว่ายื่นหนังสือให้เอมม่าดูนะครับ เราก็กลับไปเอาหนังสือ ให้ NPC ตัวแรกที่เรารับ quest นะครับผม ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับมาถึงก็กดคุยได้เลยนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับผมเอมม่าก็จะให้เราเอาหนังสือไปวางตรงนี้นะครับที่ชั้นวางด้านในสุดตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเดินเข้ามานะครับแล้วก็กดเก็บหนังสือที่หายไปให้เข้าที่นะครับกดเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับให้เรากดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับกระจกมิติตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดใช้งานนะครับมันจะให้เราสามารถเข้ากระจกเนี่ยไปในห้องสมุดอีกมิติหนึ่งได้นะครับก็ให้เราเดินทะลุเข้าไปนะครับผม นี่นะครับเราก็จะเสร็จ quest แล้วก็จะได้รับ Primogem แล้วก็ฉายาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหนังสือนะครับให้เรากดเก็บให้หมดนะครับ3 4 5 เล่มนะครับ เก็บให้หมดหลังจากนั้นก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ ในสุดนะครับผมมันจะมีเม็ดอันนี้ด้วยนะครับผมในมิตินี้นะมันแยกกับข้างนอกนะครับผมก็เก็บออกไปด้วยนะครับ เซจิลนะครับ
ついていきます。
หลังจากนั้นกระโดดลงไปด้านล่างนะครับผม ก็จะมี เจ้าเซรีตรงนี้ด้วยนะครับก็พาออกไปด้วยนะครับ นี่ ก็เดินนำออกไปนะครับ เมื่อมันเข้ากระจกไปแล้วเนี่ยเราก็เดินตามออกไปเลยนะครับ ก็พาเจ้าซีรีส์ ไปหา แท่นเสานะครับผม นี่เราก็จะได้กล่องตรงนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับผม
宝箱を残したかったのでしょう。
ทีนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ quest ส่งหนังสือทั้ง5เล่มให้เอมม่านะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ quest ที่ผมไปเจอมาแล้วก็นำมาแบ่งปันกันนะครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับผมบ๊ายบายครับ